เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe 2021 ครั้งที่ 70 ที่ประเทศอิสราเอล โดยปีนี้มีสาวงามกว่า 80 ประเทศทั่วโลกร่วมเข้าประกวด โดยปรากฏว่านางงามที่ได้ครอบครองมงกุฎ Miss Universe 2021 ในปีนี้ก็คือฮานับ ซันทรู สาวงามจากประเทศอินเดีย วัย 21 ปี คว้ามงกุฎ Miss Universe 2021 ครั้งที่ 70 นี้ไปครอง ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ฮานะเป็นนักแสดงนางแบบและตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทด้วย ขอแสดงกับคนที่ได้อันดับหนึ่งของ Miss Universe ปีนี้ด้วยนะคะ